โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ ชาวเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับ เคลียร์ด่านเนาะ Super Battle Road นะครับในส่วนของ ทีมจักรวาลที่ 7 นั่นเองนะครับผมซึ่งผมยังไม่ผ่านเลยเนาะ คือเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านด่านนี้สักทีเนาะเพราะว่าตัวละครผมอะไม่มีนะครับ แต่นะครับผมทำการเปิดได้ตัวของเบจิต้าเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเป็นผู้นำจักรวาลที่ 7 คราวนี้นะครับผมก็จะมาก็คือทีม full แล้วล่ะ พอคิดว่าน่าจะผ่านได้เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเคลียร์ให้มันผ่านไปเลยเนาะเพื่อรับเพชรฟรีนะครับผม เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับไป โอเคครับนี่คือหน้าตานะครับของทีมของผมนั่นเองนะครับตัวเบจิต้าบูแน่นอนครับเป็นผู้นำครับเพื่อนก็ยืมทางด้านของโกคู UI สีฟ้ามาที่ปลดไป1กระดานนั่นเองนะครับผม ตัวนี้โอ้โหแต่เพื่อนยัดอีก ต้องบอกว่าเบิ้ลมารัวๆเลยเนาะโอเคเลยนะครับเหมือนผมเลย ผมก็พยายามหาไอ้ที่ปลดล็อกให้เป็นเบิ้ลให้ได้เยอะที่สุดเนาะ โอเคครับหน้าตาทีมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไป โอเคครับโกคู UI อยู่ใน rotation แรกเลยเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับ มา โอเคอย่างนี้โอเคเลยเนาะเดี๋ยวผม จะเอาต้องบอกว่า rotation ไม่ค่อยดีเนาะอัดไปก่อนเลยครับ โอเค แล้วก็ stun ตัวสีเขียวเนาะโกฮังโอเคครับอย่างเงี้ยครับไป โอเคโกคูหลบได้โอเคหลบได้โอเคอย่างนี้เขาเรียกว่า defense นะครับเพิ่มไปแล้วเนาะเมื่อหลบการโจมตีได้นะครับโกคู ถึกขึ้นมาแล้วเนาะ โอเค โอเค โอ้โหดูนะว่าจะหลบท่าไม่ตายไหมครับโอเคหลบอีกแล้วครับ ก็คือด่าน Super Battle Road นี่คือโกคูตัวนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร key หลักเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่ามันสามารถหลบการโจมตีได้นะครับ โอ้โหคูรินน่าจะโมโหอะไรหรือเปล่าครับคือแบบว่าเห็นโกคูหลบไอ้นี่หลบมั่งเนาะ <laughs> ไปครับ โอเคติด stun สวยงามครับ โอเคเนาะ ข้างหลังโดนหนักอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเก็บตัว สีเขียวก่อนเลยนะเพราะเบจิต้าชนะทางอยู่แล้วนะครับ แล้วนี่เก็บสีเขียวด้วยเนาะเอาให้มันตายไปก่อนนะ แล้วนี่ยิงสีแดงครับ โอเค ดูนะครับเบจิต้า ไปครับ ต้องลุ้นถ้าเกิดติดคิ รอบนึงแล้วก็โอ้โหแล้วก็ตีเบิ้ลอีกรอบนึงโอเค คือตีเบิ้ลอย่างนี้โอเคเลยครับดูแล้วถ้าติดคีด้วยจะตายไหมอะ โอเคติดคี2รอบโอ้โห หลบโชว์ไปอีก1ทีครับสำหรับเบจิต้าเนาะ คือตอนนี้จะแข่งกันหลบหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับโอ้โหมันไปโกรธอะไรกันมา จริงๆแค่โกคูหลบตัวเดียวผมก็ปลื้มแล้วฮะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจะแข่งหลบกันทุกคนเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โหมัน ผมอัพหลบมาให้ทุกตัวอยู่แล้วเนาะแต่ก็อัพแค่3กับ5เนาะ ต้องบอกว่าไม่ได้อัพเยอะอะไรนะครับ อุ๊ย วิท ต้องบอกว่าไม่ได้อัพเยอะอะไรมากเนาะคือเรา โอ้โห ผมจะเอาคูริลินขึ้นมานะครับ โอเค อ๋อเมื่อกี้ผลของวิทนะครับผมรู้แล้วมันน่าจะทำให้คีเต็มเลยเนาะ ที่วิทออกมาเมื่อกี้ครับที่ออกมาเป็นรูปกินข้าวครับไอตัว memory อ๋อโอเค ซึ่งเข้าใจผลของวิทก็เนาะเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วมันเต็มเลยคีเต็มเลย โอเคครับ ไปครับ สวยงาม โอ้โหเบจิต้าครับ เบจิต้าบอกขอเสื้อขาดนะบัดนาวเลยครับไปครับเบจิต้า ขอเสื้อขาดมาก็ปัดจัดไปครับผมชอบเบจิต้ามากเลยเนาะป๋าเบนี่คือ number one ของผมเลยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ ปล่อยทำให้ตายมีเสื้อขาดด้วย ดูครับเสื้อขาดแล้วครับผม ป๋าเบนะถือคติว่าถ้าเสื้อขาดเมื่อไหร่เขาจะโหดขึ้นเมื่อนั้นนะครับ โอเคไปครับ เป็นตัวเดียวในเกมเนาะเพิ่งอัปเดตใหม่ที่มีการเมื่อกด Active Skill นะครับแล้วมีการเปลี่ยนเสื้อ เนาะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน โอ้แล้วเมื่อกี้ไม่ตายเหรอนะโอ้โหเวจิต้าเมื่อกี้เกือบ3ล้านนะครับไม่ตาย โอ้ยตัวแบงก์กาโม่ตัวนี้มันถึกจริงๆ โอเคเนาะด่านแรกผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับ มาดูด่านนี้ ข้างหน้ารับตัวเดียวเนาะ ผมจะเอาคูริลินไปรับแล้วกันเนาะเพราะว่าผมว่าจอมมารบูครับพลังป้องกันไป180,000อะถึกอยู่แล้วเนาะ คือขึ้นมาไม่ค่อยดีนะครับไม่เป็นไรผมจะรีบจัดการกำจัดจุดอ่อนครับ ตีตัวสีแดงโลๆเลยเนาะเพราะว่าเราชนะทางนะครับไปครับ ผมว่าจอมมารบูกับ โกคูเอาอยู่นะครับ ผมมั่นใจ2คนนั้นนะครับ ไปครับโกคู คืออย่างที่บอกเนาะโกคูกับเบจิต้าครับคือถ้าใครที่พอจะมีกำลังเงินหรือว่ามีเพชรนะครับ อยากให้กดให้ทั้งคู่เลยเนาะผมมองว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันต้องคู่กันครับมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว คือยังไงก็มันต้องคู่กันนะครับจริงๆนะไอ้2ตัวนี้ผมมองเลย มันโหดมากครับ2ตัวนี้ อีกคนนึงหลบเก่งอีกคนนึงแท้งแบบ แต่ผมเคยเนาะไปเล่นด่าน ของ เบจิต้านี่แหละไปเก็บเหรียญอะและโกคูอะ ดวงมันแตกเว้ยมันไม่ยอมหลบโอ้โห มันโดนถ้าไม่ตายของเบจิต้าดีแทบ คือแบบไม่หลบก็คือไม่หลบเลยครับงงมากทั้งที่ ปกติก็หลบอยู่แล้วเนาะ ต้องบอกอย่างนี้เนาะคือปกติมันจะหลบสบายนะครับ คือนึกจากอยากจะไม่หลบก็ไม่หลบเลยครับตัวเบจิต้าตัวนี้เนาะ ผมจะสตันตัวหลังเนาะ โอเคประมาณนี้ครับไปครับ ผมอยากเห็นตัว ไอ้นะ skill ใหม่ของมันด้วยครับที่ถ้าตายอ่ะก็จะพยายามไม่เติมเลือดเนาะ วัดดวงไปเลยครับอยากเห็น โอ้โห โอเคครับโกฮัง โอ้โกฮังนี่แรงอยู่นะ ดีใจนะครับตอนที่เปิดได้โอ้โหโอเคเลยโกฮังตัวนี้ แทบจะการันตีต้องบอกว่าแทบจะการันตีการติด critical เลยครับโกฮัง ไม่ critical สิติด stun เลยครับ เดี๋ยวบวกคีไหมเดี๋ยวผมดูนะว่าใช่ไหม เอาไปบวกคีตัวหลังเหรอ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา พยายามเก็บตัวหลังก่อนเลยเนาะ โอเคครับ โอเคโดนหลบได้โกคู โอเคครับคือถ้าเรามีโกคูกับเบจิต้าอยู่ใน rotation เนาะเราก็ไว้วางใจเรื่องตายนะเพราะว่ามันจะเกิดใหม่ได้เนาะ ต้องบอกว่าเป็นข้อดีนะครับตรงนี้ดูดิว่าเราจะทำ no item ได้หรือเปล่าครับ โอเค หลบสวยครับ ไปครับคุยลิน ลดพลังโจมตีไปอีก หลบไหมครับโอ้คุยลินไม่หลบเนาะโดนเบาไหมเดี๋ยวมาดูครับ โอ้ยไม่เบาเนาะโอเคเดี๋ยวเลือดน่าจะต่ำกว่า 50% แล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองดูนะเราลองไปตายดู <laughs> เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองไปตายโอเค มันจะไม่ตายเลยสิผมว่ามันจะไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปรับ damage ตรงๆไปเลยครับ เบต้าไม่น่าตายอยู่แล้วครับ น่าจะปิดเกมด้วยเดี๋ยวไปเข้า phase นู้นแล้วกันเนาะ ไปด่านบอสนั้นน่าจะได้ลุ้นนะครับ เราจะได้เห็น skill active skill ใหม่หรือเปล่านะครับ ที่พอเราตายแล้วเราจะเกิดใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค โอ้โห บูโหดมากเนาะ ไปครับ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับ มาจีเลนก็ต้องเจอกับโกคูล่ะครับ คู่นี้ มา โอเค อย่างนี้ต้องบอกว่าโอเคมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผม โอเคลดพลังโจมตี สตันจีเลน โอเค อ่ะ มา โกคูหลบได้ครับ โอเค ไปครับ โอเค ผมจะการดิสโก้ก่อนเลยเนาะตัวแรก จะไม่ปล่อยให้ได้มีชีวิตรอดครับ กำจัดจุดอ่อนของทีมไปก่อนเนาะ God of Speed อย่างนั้นน่ะเหรอ เจอโกคูหน่อยเป็นไงครับ ผมยังไม่ได้กด Active Skill โกคูสักรอบเลยดีกว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย มาสิ โอเค คือตอนนี้รอ ให้เขาเรียกว่าอะไร หลบไหมครับ โอ้โห ดูเนาะว่าคุยลินจะสตันทางด้านจีเลนได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะ แต่เป็นการลบ โอ้โห ลบอีกแล้วครับคุยลิน โอ้โห ต้องบอกว่าใจคอนี่จะหลบอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ ยังไงผมก็ต้องยิงจีเลนเนาะ รู้สึกว่าเราจะยังใช้ ความสามารถไม่ได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าออกมาทรงนี้ครับ คือมันจะต้องผ่าน ไปกี่เทิร์นก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ขอไปอ่านก่อนนะไม่มั่นใจ ที่มันจะรีเลือดกลับมาครับ มันต้องผ่านไป4เทิร์นก่อนเนาะ ใช่ใช่ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ไอ้ตัวนั้นมีเลข4อยู่เนาะ คือถ้ายังไม่ผ่านไป เขาเรียกว่าอะไร 4 เทิร์นนะครับ มันจะยังไม่ทำการ เขาเรียกว่าอะไร รีเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะตายเองนะครับ เพราะฉะนั้น ผมควรใช้ไอเทมก่อนเนาะ แม้นั้นได้กลับไปเฝ้ายมบาลนะครับ โอเคครับ วันนี้เพิ่ง turn ที่2นะผมไม่ใช้นี่ผมตายเองครับต้องบอกอย่างนี้ ไม่ใช้ผมตายเองนะฮะ ไม่นะเดี๋ยวผมกลับไปออกไปอ่านอีกทีก็ได้เนาะจำไม่ได้นะแต่ก็คิดเติร์ด KO ที่เกี่ยวกลับมาเล่นใหม่นะบอกอย่างนี้ เพราะกลัวตายเหมือนกันนะครับถ้าเกิด ไม่หลบมานี่ผมตายเลยเนาะ แต่เมื่อกี้มันขึ้นเลข4น่าจะต้องผ่านไป4 turn ก่อนเนาะ ถ้าเขาก็ใช้ยากเหมือนกันเนาะ ไปครับโอ้โหตอนแรกว่าจะ no item สักหน่อยเนาะ no ไม่ได้เลยครับ เกิดความไม่แน่นอนแบบนี้ที no ไม่ได้เลยครับ โอเค โอเคครับ หลบกระจุยกระจุยไปครับ โอ้วิท ก็บอกวิทนี่ใช้ได้ใช้ดีจริงๆเนาะ เหมือนเดิมครับจากการตัวดิสโปไปก่อนเนาะแล้วก็ ลบพลังโจมตีของจีเลนครับ โอเคแล้วก็ stun คือทุกอย่างใส่จีเลนหมดครับ โอ้โหโกคูไม่หลบนะครับโอ้โหนะครับ เทพแห่งการหลบครับ พอเหมือนกับโกคูมันตั้งรหัสไว้พอเจอกับบอสแล้วครับบังคับไม่ให้หลบนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเวลาเล่น แบบนี้ทีบางครั้งจะหลบก็ไม่หลบนะไม่หลบก็คือไม่หลบเลยเนาะโกคู โอเคครับ โอเค น่าจะผ่านแบบผมว่าผ่านสบายมากเลยนะพอมีโกคูกับเบจิต้าอยู่นะ คือ2ตัวนี้มันซับดีมากนะฮะ ผมใช้ item แค่อันเดียวเองเนาะโอเคเลย โอเคครับเบจิต้าเนาะใช้ Active Skill ได้นะครับ ก็ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ไปเลยเนาะ ดูซิว่าจะโดนจีเลนหนักไหมเพราะว่าจีเลนสีเขียว เบจิต้ามัน มาชนะทางอยู่แล้วครับ โอ้โหเท่สวยมากนะฉากนี้ผมชอบมากเลย โอเค ไปครับจีเลนน่าจะตายแล้วครับ turn นี้ เนาะ ต้องบอกว่าจีเลนน่าจะตายครับ turn นี้ ไม่รอดครับ โอ้โหนี่เหมือนในหนังเลยนะโดนถ้าไม่ตายเบจิต้า โอ้โห ไปครับ จีเลนก็จีเลนเถอะเจอ Final Flash ไม่เหลือ โอเคครับ เบิ้ลไหมโอเคเบิ้ลครับ ดิสโปครับ เอ้ยไม่ได้ดิสโปท็อปโปตายไป โอเคครับอย่างนี้โกคูไม่ได้ใช้ Active Skill เนาะ เฮ้ยได้ใช้อยู่อย่างนี้ได้ใช้อยู่ครับโอเคเนาะปิดด้วย Active Skill โกคูไปเลยครับ เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ใช้มาติดคีตอนนี้อีก โอเคเนาะก็ทีมจักรวาลที่7นะครับผ่านไปได้แบบสบายมากเลยเนาะ โอ้โห คือแต่เสียดายเนาะทำ no item ไม่ได้นะครับแต่ ก็พอได้ไอ้ตัวเบจิต้ากับโกคูมาอยู่ในทีมคือแบบว่าเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทีมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บ mission นะครับที่มันต้องสู้ กี่รอบนี่แหละด่านซ้ำๆนะครับวนไปไม่รู้กี่รอบนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ น่าจะเป็นอะไรพวกนี้ครับที่แบบว่าจะต้องเล่นด่าน อันนี้ซ้ำไปผมรู้สึกว่าทีมนี้มันเล่นง่ายดีอะ เนาะ ก็สำหรับนะครับทีมโหจักรวาลที่7เล่นมันมากครับ คือตัวเขาค่อนข้าง full team นะครับ คือทุกตำแหน่งอะดีหมดเลยตอนนี้ผมมองว่าจอมมารบูครับถ้าเกิดผม อาจจะเก็บ ตังค์ พอมีแล้วครับว่าจะเติมเนี่ยแหละครับไป เดี๋ยวรอก่อนเผื่อว่าจะมีแจกอีกนะครับแล้วก็เติมกดโกคูให้ได้อีกนะครับ คืออยากได้มากเนาะพอเห็นหลังจากที่เอาเบต้าของเราครับไปลิงก์กับโกคูโอ้โหมัน พลัง boost มันเยอะมากนะทั้งสองตัวนี้ถ้ามันอยู่ด้วยกันนะครับใน rotation เดียวกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันเนาะโกคูหวังว่าอีก150เมตรเจ้าจะออกมานะครับผม เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับการถล่ม Super Battle Road ในจักรวาลที่ 7 ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ